กราบสวัสดีคุณผู้ชมโหนี่ wave ห้าสิบลงเป๊ะเลย เจ้าบอสมาแล้วนะ บอสของ wave ในเมซึ่งมันอาจจะดู frame rate ตกนิดหน่อยนะ มันก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นนะ นี่เราเริ่มจะมาทำแบบนี้แล้ว แล้วทางนู้นมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันหมดที่แล้ว มันหมดอาณาเขต เออ ไปกันต่อ หกล้านอะหกล้านเลยอะ ทุกคน เอ้ย เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว กับบอสอีกยี่สิบแปดตัว เฮ้อ ขอไว้ครบสิบหน่อย ได้ไหม ขอร้องเถอะ พี่ พี่ไว้อากาศผมหน่อยเถอะ สีเขียว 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 สาม สามล้าน สองล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านไหม หนึ่งล้าน โอ้โห ไททันคอก ไททันคอก อยากได้ไททันคอก จะได้เอามาหยุดเวลาสองอัน คอมโบกันเลย สู้ๆ เอาไอ้ตัวเล็กก่อน จัดการ ตัวใหญ่ เออ สวย สวย ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ไป สู้ๆ จัดการมัน ย่า เพื่อน อย่า อย่า อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ขอร้องอย่าทำให้ฉันผิดหวัง อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ไม่งั้นฉันเอาไอ้ตัวนี้ไปขายเลย โห โอ้ไม่ไหวฮะ โอ้โห จบเลย ไม่น่าเลย อือหือ โอ้ย เสียดายฮะ แพ้เลย โอ้ ลาก่อน ยังจะมีอีกเหรอ ไม่แหวะ เฮ้ย ได้เวฟห้าสิบ ไม่รู้นะว่า Explosion ใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ Explosion ใหม่ เอ่อ ได้แวงเพิ่มหรือเปล่า ได้แรงเพิ่มหรือเปล่า กับใส่เพิ่มได้อีกช่องหนึ่งหรือเปล่านะ เราไม่รู้ ถ้าใส่เพิ่มได้อีกช่องหนึ่งก็อีมา ไม่ได้อีมาที่ของดี อยากใส่เพิ่มมานานพอดี แรงเรายังไม่เพิ่มเลย ยังอันนี้อยู่ โอ้โห ต่อไปห้าพันอะ เจ็ดพันบาททุกคน เรามีเงินเจ็ดพันละ ห้าสิบ wave ฮะ ยี่สิบเก้านาที โอ้ เขาต้องหลักแบบหลักร้อยอ่ะ ทุกคนเห็นปะ ร้อยสามสิบหกบวกขึ้นไปถึงจะได้ โอ้โห ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จบไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย